สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวของในไดโซะนะคะ เป็นเจ้าตัวนี้นะคะ BB Face Cream นะคะ เป็น Skin Complete BB เนาะตัวนี้เป็นสี Natural Beige นะคะ
เป็นของไดโซะแต่ว่า made in Korea นะคะ ให้มา 40 กรัมเนาะเท่าที่เราอ่านดูข้างหลังนะคะ เขาบอกว่ามีส่วนผสมของสารบำรุงจาก shea butter แล้วก็อะโลเวราด้วยนะคะ ตัวนี้เท่าที่ดูแล้วไม่น่าจะกันแดดเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะคะ เราไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันมีมานานหรือยังนะคะ แต่ว่าเราเพิ่งเคยซื้อมาใช้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่แบบว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับตัวนี้หรือว่าเคยใช้ตัวนี้เนี่ยก็มาพูดคุยกันได้นะคะ นี่นะคะ ขนาดหลอดของเขาเนาะ ให้มาเยอะพอสมควรเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อของ BB ของเขาเลยดีกว่าเนาะ ข้างในของเขานะคะก็จะมี เป็นฟอยล์พลาสติกปิดมาอีกทีนึงนะคะ เราต้องมาแกะตรงนี้ออกก่อนเนาะ อันนี้คือเนื้อ BB ของเขานะคะ สีของเขาก็เป็นสี Natural Beige นะคะ ขาวเหลืองเนาะ เนื้อค่อนข้างเหลวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเกลี่ยให้ดูนะคะ เนื้อของเขาค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ อันนี้คือเกลี่ยเสร็จแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะบางเบาแล้วก็เป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้เทียบกันนะคะ อันนี้คือข้างที่ลง อันนี้คือข้างที่ไม่ลงนะคะ ดูแล้วไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ ค่อนข้างที่จะดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทาดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ อ๋อลืมบอกไปอันนี้ผิวหน้าของเราก็คือลงเฉพาะครีมบำรุงแล้วก็ครีมกันแดดนะคะ จะได้เห็นว่าเจ้า BB ตัวนี้เนี่ยสามารถปกปิดได้ดีหรือเปล่านะคะ เราเป็นคนแบบติดนิสัยแบบลงเยอะๆอะคนอื่นเป็นไหม ตอนนี้เราทาเสร็จแล้วครึ่งหน้านะคะ คือฝั่งนี้นะ แต่ทำไมเรารู้สึกเหมือนว่ามันยังไม่ได้ทาเลยล่ะเนี่ย หน้าก็ไม่ได้ขาวขึ้นนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ปกปิดอะไรด้วยนะ แบบสีเหมือนไม่ได้ทาอะไรเลยอะ อันนี้คือฝั่งที่ทานะคะ นี่คือฝั่งที่ไม่ทาแบบว่า หาความแตกต่างไม่เจอเลยทุกคนทาเหมือนไม่ทาเลยนะคะ มันดีไหมเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราจะไปลง BB แล้วก็แต่งหน้าส่วนที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะว่าหลังแต่งหน้าเนี่ยผิวของเราจะออกมาเป็นยังไงเนาะ ค่ะ ตอนนี้แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ผิวของเราก็จะออกมาประมาณนี้เนาะ จะเห็นได้ว่าสีผิวของเราค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาตินะคะแล้วมันไม่ได้ลอยนะคะ สีไม่ได้ต่างจากคอเลย คือแบบเหมือนเป็นสีผิวเดิมของเราเลยนะคะ BB ตัวนี้ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ บางเบานะคะ บางเบาดีนะ ตอนแรกที่เห็นสารบำรุงของเขาเป็นแบบ shea butter กับอะโลเวราเราก็คิดว่ามันจะเหนียวมันจะเหนอะหนะอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ผลปรากฏว่าพอใช้ไปแล้วนะคะ แบบเนื้อของเขาบางเบามาก แล้วก็ทาปุ๊บก็คือแบบแห้งไปเลยนะคะ ไม่ได้รู้สึกแบบเหนียวเหนอะหนะอะไรเลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะไม่ได้ปกปิดอะไรนะคะ ก็จะเห็นรอยสิวแล้วก็รอยเส้นเลือดของเราเหมือนเดิมนะแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาช่วยปรับให้ผิวเราดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ให้สีผิวของเราดูสม่ำเสมอขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนเกลี่ยเนี่ยต้องรีบๆเกลี่ยกันนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะติดช่วงไรผมทำให้เป็นคราบได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับน้องๆทาไปเรียนได้เลยนะ เพราะมันไม่ได้ดูหนาดูโบอะไรเลยนะคะ แล้วก็เหมาะกับเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่ามีผิวที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ทาเจ้าตัวนี้แล้วก็แต่งหน้าตามไปได้เลยนะคะ แต่อาจจะต้องทากันแดดเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเหมือนเขาจะไม่ได้กันแดดนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูผิวใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันนะคะว่า 8 ชั่วโมงผ่านไปเนี่ยผิวของเราจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านมา 8 ชั่วโมงแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าหน้าของเราเนี่ยไม่มันแล้วก็ไม่เป็นคราบเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหม ตรงจมูกตรงแถวนี้ก็ไม่ลอกเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราลงแป้งฝุ่นหรือเปล่าเนาะ นี่นะคะ ไม่มีอาการมันเกิดขึ้นบนใบหน้าเลยนะคะ แล้วก็จะมีแค่ตรงนี้นะคะ ที่มันแบบว่าวาวๆขึ้นมานิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้มันเนาะ นี่นะคะ ไม่ได้ถึงกับมันนะ แต่เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าอาจจะเป็นเพราะแป้งฝุ่นศรีจันทร์ของเราที่ช่วยคุมมันหรือเปล่านะ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับเจ้า BB ตัวนี้นะคะ ราคาก็ย่อมเยาด้วยแค่ 60 บาทเองนะคะ แล้วก็ทามาแล้วก็โอเคนะคะ หน้าไม่มันแล้วก็ไม่ drop ไม่หมองระหว่างวันเนาะ ไม่เทาด้วยนะคะ ก็ในราคา 60 บาทเนี่ยเราถือว่าโอเคเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะ เราให้ผ่านนะจ๊ะ น่าจะมา review อะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย